สวัสดีครับเชฟหนวดชวนคลีนครับผมวันนี้เขาจะมีหลนปูม้าคีโตครับผมเรามาดูส่วนผสมและวัตถุดิบกันเลยบ่ครับ ผมก็จะมีกะทิครับ หอมแดงใบมะกรูดซอยครับผม หมูสับ ตะไคร้ พริกครับผม น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลอิลิกเกียครับผม แล้วก็ปูม้าครับผม แล้วเรามาเริ่มแยกกันเลยป่ะครับ เริ่มแยกกันเลยครับก่อนอื่นเราก็กะทิใส่ลงไปก่อนครับ กะทิ ที่ 100% ครับ หมูสับนี่มันจะมีติดมันหน่อยนะครับเพราะคีโตกินมันเนาะครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนครับไม่ต้องเปิดไฟเจอเลยครับผม เอามาเปิดไฟเลยครับผม เปิดไฟนี่เอาไฟอ่อนๆเลยครับ อันนี้นี่เรารอหมูสุกเรามาปรุงเลยครับใส่ไปเลยครับเกี๊ยวชมพู น้ำตาลอิลิก น้ำมะขามเปียก อันนี้นี่เขาก่อยๆใส่ไปก่อนเลยครับผม
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น
เดือดแล้วเขาก็ใส่ เนื้อปูม้าใส่ลงไปเลยครับผม อันนี้เนื้อปูนี่ใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับ ครับอ๋อใส่ปูม้าลงไปแล้ว เอามาใส่พวก หอมแดง ตะไคร้ที่เราหั่นไว้แล้วพริกหนุ่มเม็ดเขียวนะครับแล้วก็มีพริกขี้หนู มันจะมีพริกหั่นกับพริกหวานหั่นนะครับเรียกเอาตามใจชอบได้เลยครับความเผ็ดความนัวนี่ ครับผม ใกล้สุกแล้วครับเราก็เอาใบมะกรูดที่เราซอยไว้ ใส่เลยครับ
จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อ
หลนปูม้า ครับผมเอามาใส่ถ้วยที่เราจัด เสร็จแล้วครับ หลนปูม้าคีโตครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเชฟหนวดชวนคลีนครับผม